สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ พบกับผมช่องรับทรัพย์100 ช่องที่จะให้แนวทางหวยต่างๆ แก่ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมมีแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ประจำวันที่ 21 มกราคมมาฝากทุกๆคนด้วยนะครับผมซึ่งจะประกอบไปด้วยฮานอยพิเศษฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับเรามาเริ่มกันที่ฮานอยปกติกันเลย 2 ตัวตรงผมจะให้เป็น 81 18 82 แล้วก็ 28 นะครับ ส่วน 3 ตัวตรงผมจะให้เป็น 181 282 แล้วก็ 381 นะครับ มาต่อกันที่ฮานอยพิเศษกันเลยนะครับผม 2 ตัวตรงก็จะมี 95 96 97 แล้วก็ 94 นะครับ ส่วน 3 ตัวตรงผมจะให้เป็น 595 696 แล้วก็ 699 นะครับก็ต่อมานะครับเป็นฮานอย VIP 2 ตัวตรงก็จะมี 89 98 87 แล้วก็ 78 นะครับ ส่วน 3 ตัวตรงของฮานอย VIP นะครับก็จะมี 119 289 387 นะครับ แนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 21 มกราคมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์ช่องรับทรัพย์100 ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ